นี้นะฮะเอา เอ็ม ที เค เข้ามาใส่ใน device ของเขาเนี่ยเยอะขึ้นเหมือนกันเลยก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคนที่ชอบ เอ็ม ที เค คนที่ชอบ Snap นะฮะก็จะได้มีทางเลือกนะฮะสำหรับตัวแรกเองนะฮะ ไม่มีอคติกับ ซี พี ยู ใดๆทั้งสิ้นนะ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว X Mobile ทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วกับแอคนะครับ วันนี้เรามีโมเดลใหม่เข้ามานั่นคือ Redmi สิบ เอ็กซ์ นะฮะ Redmi สิบ เอ็กซ์ ห้าจี นั่นเองนะฮะ Redmi สิบ เอ็กซ์ ห้าจี นี่ เอ่อมากับ ซี พี ยู ที่เป็น Dimensity แปดสองศูนย์ นะฮะ ก็คือ เอ็ม ที เค หกแปดเจ็ดสาม นั่นเองนะฮะ นี่วันนี้แรกได้ตัวนี้มานะฮะ สิบ เอ็กซ์ นี่เพื่อนๆเห็นไหมฮะ สิบ เอ็กซ์ ไฟว์ จี นะฮะ เป็นตัว Dimensity นะฮะ แปดสองศูนย์ นะฮะ เป็นของค่าย เอ็ม ที เค นะฮะ ซึ่ง Xiaomi นะฮะ Xiaomi Xiaomi Mi ก็แล้วแต่ใคร ใครจะเรียกกันนะฮะ ก็ เดี๋ยวนี้นะฮะ เอา เอ็ม ที เค เข้ามาใส่ใน device ของเขาเนี่ยเยอะขึ้นเหมือนกันเลย ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคนที่ชอบ เอ็ม ที เค คนที่ชอบ Snap นะฮะ ก็จะได้มีทางเลือกนะฮะสำหรับตัวแรกเองนะฮะ ไม่มีอคติกับ ซี พี ยู ใดๆทั้งสิ้นนะฮะ เพราะว่าแต่ละ ซี พี ยู มันมีข้อดีของมันในแต่ละอันกันอยู่แล้วนะฮะ มันก็จะมีไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนนะฮะที่อยากใช้ เอ็ม ที เค ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนที่อยากใช้ เอ็ม ที เค หรือใช้ Snap นะฮะ ก็แล้วแต่นะฮะ มันไม่มีอะไรดีไป perfect ไปทุกอย่าง โอเค ว่ากันในเรื่องของเจ้าตัว Redmi สิบ เอ็กซ์ ไฟว์ จี ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้แรกได้มาเป็นสีออก ม่วง นะฮะ เพื่อนๆจะเห็นสีออกม่วงนะฮะ ม่วงเลยนะฮะ เป็นตัวแรมแปด รอมที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นั่นเองนะฮะ ก็เป็นตัวที่รองรับ ห้าจี ด้วยและ test แล้วตะกี้นะฮะ ก็สามารถที่จะรองรับ ห้าจี ของไทยได้แล้วนะ เพื่อนๆจะเห็นนะฮะ ตัวจะเล็กนิดนึง นะฮะ นี่ฮะ รองรับ ห้าจี นะฮะ รองรับ ห้าจี ไทยได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ ก็ด้วยความเร็วมันจะเท่าไหร่แล้วไม่แน่ใจนะฮะ เพราะบางทีเนี่ยในการ มือถือที่รองรับ ห้าจี ของไทยในตอนนี้นะฮะ ในบางพื้นที่นะฮะ ในความ เวลาเราไป test speed ความเร็วนะฮะ มันก็จะอาจจะไม่ได้แบบความเร็วเท่า ห้าจี แท้ๆนะฮะ แต่ว่าก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะฮะ ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีของ ห้าจี ในไทยนะฮะ ที่เริ่มที่จะขยายครอบคลุมไปทั่วประเทศแล้ว แล้วเมื่อใดที่ขยายไปครอบคลุมกันทั่วประเทศแล้วเนี่ย มันก็เป็นข้อดีของผู้บริโภคนั่นเองที่จะได้ใช้มือถือที่เป็น ห้าจี นะฮะ แล้วก็จะไม่ต้องมีในเรื่องของ ราคาที่แพงจนเกินไปนะฮะ เพราะว่าเมื่อไม่กี่เดือนหลายเดือนที่ผ่านมามือถือ ห้าจี เนี่ยต้องเป็นสเปคสูงๆแรงๆเท่านั้นนะฮะ แต่ว่าณตอนนี้นะฮะเริ่ม ห้าจี เริ่มครอบคลุมกันทั่วประเทศแล้วนะฮะ แล้วก็มือถือที่ออก ห้าจี เนี่ยออกมาก็เยอะแยะนะฮะในค่ายมือถือจีนไม่ว่าจะเป็นมี่เหมยซูเอ่อ Oppo Realme อะไรเนี่ยก็มีมือถือ ห้าจี ถูกๆดีๆเนี่ยเข้ามาขายเนี่ยเยอะแยะมากมายนะฮะ แล้วก็เจ้าตัว สิบ เอ็กซ์ เนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นมือถือที่ดีราคาประหยัดรองรับ ห้าจี นะฮะ ก็เป็นมือถืออีกตัวหนึ่งที่แนะนำให้เพื่อนๆนะฮะสำหรับใครที่ถูกจริตกับ เอ็ม ที เค ใครที่ชอบมี่อยู่แล้วชอบ ยู ไอ ของมี่อยู่แล้วชอบในเรื่องของความเป็นมี่อยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะถูกใจเจ้าตัวนี้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะฮะกับราคาด้วยกับอะไรด้วยนะฮะของมี่ที่ให้มานะฮะแล้วก็รองรับ ห้าจี นะฮะการจับถือที่โอเคเลยสำหรับมี่นะฮะก็เรื่องของ body นะฮะแอคบอกเลยว่ามันก็จะคล้ายๆกับเจ้าตัว Note เก้า เอส นั่นเองนะฮะเพื่อนๆก็จะเห็นนะฮะด้านหลังก็คือในเรื่องของกล้องในเรื่องของอะไรเนี่ยก็จะเหมือน Note ห้า เอ่อ Note เก้า เอส ที่ออกมานั่นเองนะฮะแต่ในเรื่องของ body นะฮะจะจะเล็กกว่านะฮะจะจับกระชับมือกว่าไม่ใหญ่เท่า Note เก้า นะฮะแล้วก็ในเรื่องของ Fingerprint นะฮะจะเป็น In Screen Fingerprint นะฮะก็จะอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะฮะก็สามารถใครที่ชอบ Fingerprint ด้านหน้าก็อาจจะถูกใจนะฮะเพราะว่านี่ก็ทำในเรื่องของ Fingerprint ด้านหน้ามาตั้งแต่เจ้าตัวตัวเล็กของเขานะที่ไอ้ก็ชอบตัวหนึ่งนะคือมี่มี่ เอ สาม นะนั่นก็ใช้ดีนะฮะถือว่าจะเป็นตัวเล็กตัวถูกที่ประหยัดนะฮะก็ก็ใช้ดีนะฮะส่วนเจ้าตัวนี้นะฮะแรก ลอง test มาได้สักพักหนึ่งนะฮะเพิ่งแกะสดๆใหม่ๆเลยนะก็ถือว่าในการจับถือเนี่ยชอบใจมากนะฮะเพราะว่ามันแบบกระทัดรัดแล้วก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปนะฮะเนี่ยถ้าเทียบกับเหมยซูที่แอคใช้ประจำนะฮะก็จะประมาณนี้เลยนะฮะอันนี้เป็นเหมยซูสิบห้าที่แอคใช้มานานนะฮะซึ่งชอบมือถือที่มีขนาดเล็กนะฮะแล้วก็มีความกว้างที่ไม่กว้างมากจนเกินไปนะฮะเนี่ยฮะเทียบกันเนี่ยจะเท่าเท่ากันเลยเห็นไหมฮะเนี่ยฮะเผลอๆเจ้าตัวมี่เนี่ยจะแคบกว่าด้วยซ้ำไปนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ถูกใจนะฮะชอบมือถือที่มันแคบๆนะเพราะว่านิ้วโป้เวลาเวลายื่นนะฮะกดอะไรเนี่ยมันจะได้ถึงนะฮะก็โอเคเลยสำหรับเจ้าตัว Redmi สิบ เอ็กซ์ ไฟว์ จี อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ performance อื่นๆกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงบ้างโอเค เดี๋ยวเรามาดู Redmi สิบ เอ็กซ์ ห้า จี กันเลยดีกว่านะฮะแกะกล่องกันมาดูเลยว่าในกล่องมันมีอะไรบ้างนะฮะตัวกล่องก็จะเป็น standard ของมี่นะฮะก็จะมีประมาณนี้นะฮะก็ตรงกล่องนี้ก็จะเขียนว่า Redmi สิบ นะฮะแล้วก็มี Hi-Res Audio นะฮะบอกไว้ตรงนี้นะฮะนอกนั้นก็จะเป็นสเปคนะฮะตัวนี้แอคได้มาที่ ตัวสีม่วงนะฮะแปด จิก ROM ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ก็นี่ฮะสไตล์มี่นะฮะก็จะเป็นกล่อง standard ของเขาอย่างนี้นะฮะข้างในก็จะเป็นเข็มจิ้มซิม มีซิลิโคนเคสข้างในนี้ นะครับ แล้วก็มีคู่มือนะฮะซิลิโคนเคสก็เป็นเคสแบบใสประมาณนี้ นะครับ อ่าว่ากันไป อ่าอันนี้ตัวเครื่องจะเป็นประมาณนี้ นี่ตัวเครื่องข้างในก็จะมี ตัว breaking charge นะฮะที่รองรับ fast charge ยี่สิบสอง วัตต์ ตัวนี้แล้วก็ ยู เอส บี Type C นะครับก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมาก standard นะฮะอ่ะเรามาดูตัวเครื่องกันเลยดีกว่า นี่ตัวเครื่องก็จะเป็นสี ม่วงนะฮะได้มาสีม่วงนะฮะก็ ตรงนี่ฮะ position ของกล้องก็จะอยู่ตรงกลางเลยนะฮะดูสมมาตรดีด้วยนะฮะกับเลนส์ทั้งหมดมีเลน เลน wide นะฮะแล้วก็เลนหลักแล้วก็เลนที่เป็น อ่าไม่แน่ใจว่าเป็น depth หรือ macro นะฮะแต่คิดว่าน่าจะเป็นเลน depth sensor นะครับตรงนี้นะฮะด้านล่างก็จะมี headphone jack สามจุดห้า มิลนะฮะมี Type C ลำโพงอยู่ตรงนี้นี่มีไมค์ตัดเสียงนะฮะตรงนี้เป็นปุ่ม power ที่เป็นสีแดงโอ้เท่มากสวยด้วย แล้วก็เป็นปุ่ม volume อยู่ตรงนี้ ข้างบนก็เป็นไมค์ตัดเสียงเช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็น่าจะเป็น ไอ อาร์ Blaster หรือเปล่า เหมือนกันนะฮะตรงนี้ ด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นเข็ม ไม่ใช่เป็นถาดซิมนะฮะเป็นถาดซิมที่ รองรับ เป็นไฮบริดธรรมดานะฮะไม่ใช่สามสล็อตนะฮะตรงนี้ นะฮะ นี่ แล้วก็สามารถที่จะไว้กัน อ่าเขาเรียกว่าอะไร มียางไว้กันน้ำด้วยเดี๋ยว test ซิมให้เพื่อนๆดูกันอีกทีนะฮะว่ามันรองรับ ห้าจี ไหมเอ่ยนะฮะ นี่ใส่เข้าไปเลย ปึ๊บ อ่า โอเคเห็นไหมครับเพื่อนๆมันรองรับ ห้าจี ของไทยแน่นอนนะครับชัวร์ๆสบายๆนี่ฮะ ปุ๊บ ไม่ไม่โฟกัสอ่ะเดี๋ยว โฟกัสเข้าไปนิดๆนะฮะอ่ะปึ๊บนี่ฮะ อ่าเห็นชัดไหมฮะ รองรับ ห้าจี แน่นอนครับสบายๆของไทยนะเพื่อนๆไม่ต้องกังวล นะครับโอเคเมื่อมันรองรับ ห้าจี อยู่แล้วเนี่ยฮะในเรื่อง performance ต่างๆเดี๋ยวเราไปดูกัน อ่ะเราไปดูในเรื่องของคะแนน AnTuTu กันเลยดีกว่าคะแนน AnTuTu นะฮะอย่างที่บอกนะฮะเป็น Dimensity แปดสองศูนย์นะฮะคะแนน AnTuTu ของเขาเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่แสน กว่าๆเลยทีเดียวนะฮะ ก็อย่างที่บอกครับมากับตัวที่เป็น เอ็ม ที เค หกแปดเจ็ดสาม นะฮะหรือ หกแปดเจ็ดห้า นะฮะก็แล้วแต่นะฮะ แล้วแต่ว่าใครจะแบบเขาเรียกว่าอะไร แล้วแต่ว่าใครจะเลือก ค่ายไหนที่เขาจะเลือก เรียก หกแปดเจ็ดห้า หกแปดเจ็ดสาม เพราะว่า หกแปดเจ็ดสาม เนี่ยมันก็จะมีรหัสย่อยก็คือ หกแปดเจ็ดสาม ดี นะฮะถ้าเรียกรวมๆก็อาจจะเป็น หกแปดเจ็ดห้า เลยก็ได้นะก็แล้วแต่นะฮะใช้ จี พี ยู ที่เป็น Mali G จี ห้าสิบเจ็ด นะฮะอยู่ที่สามหัวกันเลยทีเดียวเออห้าหัวที่ไม่ได้สามหัวนะชักงงๆนะฮะก็ประมาณนั้นนะฮะก็โอเคนะฮะมากับหน้าจอที่เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบเฮิร์ตซ์นะฮะหนึ่งร้อยแปดสิบเฮิร์ตซ์กันเลยทีเดียวนะฮะดูความไหลลื่นของหนึ่งร้อยแปดสิบเฮิร์ตซ์นะฮะก็โอเคเลยนะฮะแบตเตอรี่ที่ สี่พันห้าร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์นะฮะ โอเคผ่านไปอ่ะเรามาดูในเรื่องของ Android Bench กันบ้างนะฮะ Android Bench นะฮะ สตาร์ทกันเลย นะฮะอ่า นี่ฮะ ได้คะแนนดีมากๆนะฮะเป็น ยู เอส เอฟ สองจุดหนึ่ง ที่มัน เข้าใกล้ สามจุดศูนย์ มากเลยทีเดียวนะฮะประมาณนั้นเลยนะฮะตั้งแต่ที่ Attack Test มานี่ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็น ยู เอฟ เอฟ สองจุดหนึ่ง ที่ไวมากๆนะฮะเข้าใกล้ สามจุดศูนย์ เลยก็ว่าได้อ่ะเพื่อนๆดูกันเองก็แล้วกันนะฮะดู read นะฮะ read อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะฮะเกือบพันเลยนะฮะ write อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด นะฮะ Random สองสองสาม นะฮะ Random Write สองเจ็ดสาม นะฮะ เอส คิว Insert เนี่ยอยู่ที่ สามพัน กว่าเลย เอส คิว Update เนี่ย สามพันหกร้อย แล้วดู เอส คิว Delete นะฮะเกือบ ห้าพัน เลยทีเดียวนะฮะก็ถือว่าเป็น ยู เอฟ เอฟ สองจุดหนึ่ง ที่ใกล้เคียง สามจุดศูนย์ มากๆโอเคผ่านไปเรามาดูในเรื่องของ Multi Touch กันเลยดีกว่า Multi Touch จะอยู่ที่ สิบ จุดเหมือนเดิมนะฮะเนี่ยฮะใส่มาเต็มครับสำหรับมี่ตัวนี้ อ่ามาดูที่ Camera สอง เอ พี ไอ นะฮะก็รองรับ Level สาม เลยทีเดียวและที่สำคัญนะฮะใครที่ดู Netflix นะฮะอันนี้ก็ต้องไปเช็คอีกทีนะฮะเวลาอัปเดตเวลาอัพอะไรนะฮะก็อาจจะกลายเป็น แอล สาม ไปก็ได้นะฮะแต่ตอนนี้ที่แรกแกะกล่องเนี่ยมันเป็น D ดี อาร์ เอ็ม ที่ แอล หนึ่ง กันเลยทีเดียวนี่ฮะให้เพื่อนๆดูนะฮะสำหรับ Netflix นะฮะก็ลองไปดูกันว่ามันเป็น Netflix แท้หรือไม่แท้นะโอ้ยเยอะแยะมากมายนะฮะเราก็ต้องไป test กันดูอีกทีสำหรับของมี่นะฮะอ่ะเรามาดูในเรื่องของ จี พี เอส นะฮะ จี พี เอส นี่แอคเปิด อยู่ในร่มนะฮะก็ถือว่าได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีนะฮะดีไปถึงค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวนะ In view อยู่ที่ สิบ In use อยู่ที่ สิบเอ็ด นะฮะก็ประมาณนี้เลยนะฮะอันนี้ก็ไม่ได้เปิด Data ไม่ได้เปิด Wi-Fi อะไรเลยนะฮะตรงนี้ นะฮะเปิด Wi-Fi ปิด Wi-Fi ให้ดูก็ได้นี่ฮะ ปิดไปละ อ่า done อ่าเรามาดูนี่ฮะ ก็ยังโอเคนะฮะ in view อยู่ที่ สิบสอง in use อยู่ที่เอ่อ in use อยู่ที่ สิบสอง นะ in view อยู่ที่ สิบสี่ นะ ก็ถือว่าดีไปจนถึงดีมากนะฮะ ถ้าเปิด Data ถ้าเปิด Wi-Fi นี่รับรองกระฉูดแน่นอน อ่าโอเค ผ่านไป เราไปดูในเรื่องของเซนเซอร์กันเลยดีกว่า เซนเซอร์นะฮะ ก็มาครบๆเลยนะฮะ gyroscope มา magnetic sensor ก็มานะฮะ มาเต็มๆเลยนะฮะสำหรับ สิบ เอ็กซ์ ห้า จี ตัวนี้นี่เองนะฮะ เอาอะไรอีกที่เราต้องมา test กัน Android ไปแล้วนะฮะ ก็มาดูในเรื่องของอ่า อาร์ เอ็กซ์ Monitor อ่ะก็ให้เพื่อนๆดูไปแล้วนะฮะ ก็รองรับ ห้าจี นะฮะ ไม่ต้องกลัวนะฮะ รองรับ ห้าจี แน่นอนนะฮะ เมื่อ ห้าจี ครอบคลุมเมื่อไหร่เมื่อนั้นนะฮะ คุณจะได้ เล่น ห้าจี ที่แบบเหมือนกับที่เราเล่น สี่จี ในตอนนี้แน่นอนครับ ไม่ต้องกลัวนะฮะ ณ ตอนนี้นะฮะ ก็ใช้ speed สี่จี ไปก่อนนะฮะ ถึงแม้ว่ามันจะขึ้น ห้าจี แต่ speed อาจจะไม่ใช่ ห้าจี แท้ๆนะฮะ แต่ว่าเมื่อวันใดที่ประเทศไทยเรารองรับครอบคลุมแล้วคุณได้เล่น ห้าจี แบบ เต็มๆแน่นอนนะฮะ โอเค ผ่านไปในเรื่องของ performance เราไปดูในเรื่องของ ROM กล้องกันเลยดีกว่า ROM กล้องนะฮะ ก็สไตล์มี่นะฮะ แอคไม่ต้องพูดอะไรมากนะฮะ ก็เป็นสไตล์มี่ของเขาเลยนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ROM กล้อง ก็ มีในเรื่องของ Night Mode มีในเรื่องของ slow motion นะฮะ มี short video นะฮะ มี นี่ฮะ กล้อง สี่สิบแปด ล้าน มีโหมด Portrait มีโหมด Night มี Panorama แล้วก็โหมด Pro นะฮะ เดี๋ยวในเรื่องของรูปภาพเนี่ยจะถ่ายให้เพื่อนๆดูก็แล้วกันนะฮะ แล้วใครที่เป็น สาวกมี่ก็จะรู้นะฮะ ROM กล้องมี่ก็จะประมาณนี้นะฮะ ไม่ได้แผกแหวกแนวไปไหนนะฮะ ในเรื่องของวิดีโอก็มีในเรื่องของการสั่นนะฮะ ที่ อ่าสามสิบ frame rate per second ส่วนใหญ่ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันว่าจะได้การสั่นที่ อ่า frame rate ที่เท่าไหร่ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน โฟร์ เค อ่าสามสิบ frame rate per second นะฮะ อันนี้ก็คือ test วิดีโอ ของกล้อง Redmi สิบ เอ็กซ์ ไฟว์ จี นะฮะ ตอนนี้แอคเดิน อยู่นะฮะ แล้วก็ใช้มือ นะฮะ มือเปล่าๆนี่เลยฮะ test นะฮะ เดินนะฮะ จากภาพที่ดูนะฮะ ก็คือยังสั่นในเรื่องของ โฟร์ เค เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า โฟร์ เค เนี่ยจะมีการสั่นบ้างไหม ที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate per second นะครับ ที่ความละเอียดตรงนี้นะฮะ ในเรื่องของโฟกัส อาจจะต้องกดโฟกัสนะครับ เนี่ยฮะ แต่ดูเหมือนภาพจะนิ่งนะฮะ แต่ในเรื่องโฟกัสอาจจะต้อง กดโฟกัสหน่อย อ่าเดี๋ยวเราไปลองไปดูในความละเอียดที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate มั่ง โอเค นี้ในความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate per second นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของ โฟกัสกันนะฮะ ว่ามันจะทำได้ดีแค่ไหน เนี่ยฮะ เป็นอย่างที่คิดจริงๆนะฮะ ว่าถ้าเป็นในเรื่องของ สามสิบ frame rate เนี่ย ไม่ต้องใช้มือกดโฟกัสเลยนะฮะ มันจะ ถ่ายได้เขาเรียกว่าดีกว่านะครับ แล้วก็มีการสั่นให้ด้วยนะฮะ อาจจะมียึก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 หน่อยนึงนะฮะตรงนี้ นี่ฮะ มีนายแบบมาอยู่ด้วยวันนี้ Redmi สิบ เอ็กซ์ นะฮะ ห้าจี นะฮะ ในตอนกลางคืนนะฮะ ก็ถือว่า ในตอนกลางคืน สิบ เอ็กซ์ ไฟว์ จี นะฮะ ก็ถือว่า ทำได้ โอเคครับ โอเค นะฮะ แต่ว่าก็เอาแบบ ตรงไปตรงมาก็คือไม่ได้ดีมากอะไรนะฮะ แต่ว่าถามว่าใช้งานในตอนกลางคืนได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะฮะ กับราคา ค่าตัวนะฮะ แล้วก็ทำได้เท่านี้นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ Test วิดีโอ Redmi สิบ เอ็กซ์ ไฟว์ จี นะฮะ ในตอนกลางคืนนะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้ครับกับงานวิดีโอกล้องหน้านะครับ ในตอนกลางคืนได้เท่านี้ก็ถือว่าพอใจกับราคาแล้วก็ สิ่งที่เขาให้มาแล้วฮะ ก็ถือว่าคุ้มค่านะฮะ ได้ ไฟว์ จี แล้วก็ได้ถ่ายวิดีโอประมาณนี้ นะครับ ก็ เนี่ยฮะ ถือว่าโอเคนะฮะ มุมกล้องในตอนกลาง อ่า มุมกล้องของ กล้องหน้าในงานวิดีโอของ สิบ เอ็กซ์ ไฟว์ จี นี่ก็ถือว่า กลางๆนะฮะ ก็ไม่ถือว่าแคบแล้วก็ไม่ถือว่ากว้างมาก แต่ก็โอเคแล้วฮะ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ โอเค Redmi สิบ เอ็กซ์ ไฟว์ จี นะฮะ ได้ test ในรูปการถ่ายรูปในตอนกลางคืนนะครับ ก็ ในฟังก์ชัน Night Mode นะฮะ ก็ ของ Mi นะครับ ผมไม่แน่ใจว่า ตัวสูงๆเนี่ยจะ สามารถที่จะถ่ายมุมกว้างใน Night Mode ได้หรือไม่นะฮะ แต่เจ้าตัว สิบ เอ็กซ์ ห้าจี ตัวนี้นะฮะ ก็ ยังไม่สามารถที่จะถ่าย มุมกว้างในโหมด Night Mode ในตอนกลางคืนได้นะฮะ ต้องมาถ่ายมุมกว้างใน ฟังก์ชันกล้องธรรมดาแทนนะฮะก็ เป็นที่น่าเสียดายนิดนึงนะฮะโอเคครับก็สรุปนะฮะงานในตอนกลางคืนนะฮะของเจ้า Redmi สิบ เอ็กซ์ ไฟว์ จี นะครับก็ถือว่ายังมีน้อยอยู่พอสมควรนะครับทั้งวิดีโอแล้วก็ ทั้งภาพถ่ายนะครับก็เดี๋ยวรอดูอัปเดตกันอีกทีนะครับเพราะว่าตัวนี้ สิบ เอ็กซ์ นะฮะเพิ่งออกมาใหม่นะฮะก็มาดูอัปเดตกันอีกทีว่าพออัปเดตไปแล้วเนี่ยในเรื่องของภาพถ่ายกับตอนกลางคืนแล้วก็วิดีโอเนี่ยจะทำงานได้ดีขึ้นไหมนะฮะแต่โดยรวมๆนะฮะกับราคาแค่นี้ แล้วก็ได้ในเรื่องของ performance ในเรื่องของอะไรที่เขาใส่มาให้ที่เป็น ไฟว์ จี ด้วยแล้วก็ ข้างในของ สิบ เอ็กซ์ ที่ให้มาแบบถือว่าเยอะมากกับราคาที่แบบค่อนข้างต่ำมากกับราคาคุ้มๆประมาณนี้ก็ถือว่า พอใช้ได้แล้วฮะในการถ่ายรูปนะฮะเดี๋ยวแอเล็กจะให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะก็ไม่ได้ว่าน่าเกลียดจนแบบโอ้โหเวอร์วังอลังการอะไรขนาดนั้นนะฮะเพียงแต่ว่ามันยังมีน้อยนิดนึงนะครับซึ่งก็ถือว่าถ้าเทียบกับงาน กล้องอื่นๆ ประมาณนี้บางคนอาจจะพอใจนะฮะแต่ถ้าเป็นสาวกมี่เนี่ยอาจจะแบบว่าเออมันน่าจะดีกว่านี้อันนี้อันนี้แอคคิดเองนะฮะแต่ว่าโดยรวมๆแอคพอใจนะฮะกับงานตอนกลางคืนกับราคาค่าตัวของเขากับอะไรที่เขาให้มาเท่านี้ก็ถือว่าพอใจแล้วก็พอได้แล้วประมาณนี้ครับผม โอเคมาสรุปกับเจ้าตัว Redmi สิบ เอ็กซ์ ห้า จี ตัวนี้กันครับนะฮะมือถือน้ำหนักสองร้อยห้ากรัมนะครับเป็นมือถือที่ดูเหมือน เขาเรียกว่าอะไรเอาไปชั่งจริงๆเนี่ยสองร้อยห้ากรัมอ่ะแต่เวลาจับถือจริงๆอ่ะเหมือนไม่ใช่มือถือที่มันหนักสองร้อยห้ากรัมเลยนะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นข้อดีของเจ้า Redmi สิบ เอ็กซ์ ห้า จี ตัวนี้นะฮะ อ่า ซี พี ยู Dimensity แปด สองศูนย์นะฮะหรือ เอ็ม ที เค หกแปดเจ็ดสาม บางค่ายก็เป็นหกแปดห้าศูนย์อันนี้ก็แล้วแต่นะฮะแล้วแต่ รายละเอียดปลีกย่อยของสเปคที่แต่ละค่ายเขาจะเรียกกันนะฮะเพราะว่าในหกแปดเจ็ดสามเนี่ยมันก็จะมีตัวย่อ V นะฮะแต่ถ้าเรียกคุมๆนะฮะก็เรียกหกแปดเจ็ดห้าไปเลยก็ได้นะฮะตรงนี้ก็ไม่ว่ากันแล้วแต่ใครจะเรียกนะฮะก็ถือว่าเป็น ซี พี ยู MediaTek ที่แรงพอตัวเหมือนกันนะฮะก็อย่างที่รีวิวให้เพื่อนๆดูนะฮะ ดู AnTuTu คร่าวๆก็อยู่ที่ สี่แสน กว่านะฮะแล้วก็ Android นะฮะ ยู เอส เอส ที่ สองจุดหนึ่ง นะฮะเป็น สองจุดหนึ่ง แบบปลายๆจะเหยียบ สามจุดศูนย์ แล้ว ประมาณนั้นเลยนะฮะให้ประมาณนั้นเลยเพราะว่า ความลื่นไหลแล้วความการใช้งานดีมากๆนะฮะแล้วก็เดี๋ยวแอดจะให้คนที่เขาเล่นเกมเนี่ยไป test เกมให้ดูว่าเล่นเกมแล้วมันจะเป็นยังไงอันนั้นเดี๋ยวจะมา test ให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะฮะโอเคบทสรุปของเจ้า Redmi สิบ เอ็กซ์ ห้า จี ก็ถือว่าเป็นมือถือที่ดีตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็ประหยัดอีกตัวหนึ่งที่รองรับ ห้าจี ในบ้านเราเออใครอยากได้ ห้าจี แล้วมือถือที่ไม่แพงมากนะฮะถ้าเป็นในจีนก็ไม่ถึงหมื่นนะฮะก็สามารถที่จะมี ห้าจี แล้วก็มีมือถือที่ performance performance ดีๆ อย่างนี้เอาไว้ใช้ได้นะฮะแล้วก็ใครชอบรูปทรงที่เป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็น position กล้องอยู่ตรงกลางนะฮะประมาณนี้นะฮะแล้วก็มีอ่าไม่ใช่เป็นอ่า เป็นเป็น punch hole นะฮะเป็นคล้ายๆกับหยดน้ำนะฮะก็เหมาะกับคนที่ชอบมือถือสไตล์นี้ที่เอาไว้ใช้แล้วก็พกพาง่ายๆเลยฮะไม่ใหญ่มากนะฮะไม่ใหญ่เท่า Redmi Note เก้า เอส ด้วยซ้ำไปนะฮะถือว่าพกพาง่ายนะฮะก็ถือว่าเป็นมือถือที่ ถูกใจและตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็รองรับ ห้าจี ด้วยสำหรับใครที่ชอบ สไตล์นี้นะฮะก็ เอาไว้เป็นข้อมูลแล้วก็ไปพิจารณากันว่าโอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะฮะก็ ถ้าอยากให้เรามี ข้อมูลดีๆจากมือถือดีๆนะฮะมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะฮะก็อยากให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะกดกระดิ่งได้ยิ่งดีนะฮะเราจะได้มีข้อมูลดีๆมาฝากกันเรื่อยๆนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับสวัสดีครับ